เมตตาพาทำเมตตาทำได้คุณก็ทำได้ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้เมตตาพาทำ
สวัสดีค่ะ พบกับเมตตาพาทำค่ะ วันนี้จะชวนมาทำน้ำผึ้งมะนาวดื่มคลายร้อนกันนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ วันนี้อากาศครึ้มๆเหมือนฝนจะตก เตรียมตัดหญ้าก่อนดีกว่า ต้องเติมน้ำมันเครื่องตัดหญ้าก่อนค่ะ เราใช้น้ำมันเบนซิน เครื่องนี้เป็นเครื่อง2จังหวะ ก็ต้องใช้ 2T เติมไปด้วยค่ะ เวลาเติมก็ต้องค่อยๆรินนะคะ ไม่อย่างนั้นเขาก็จะล้นออกมาได้ เสร็จแล้วก็ปิดฝาถังให้สนิท ช่วงนี้หญ้ายาวเร็วมากค่ะ ถ้าไม่ตัดหญ้าซะก่อนเราก็จะไปเก็บมะนาวหรือเก็บผักอย่างอื่นลำบาก เครื่องแบบรถเข็นนี้ใช้งานได้สะดวกค่ะ แต่ไม่เหมาะสำหรับพื้นที่ที่ไม่เสมอนะคะ ลูกค้าสั่งน้ำมะนาวขวด ระหว่างรอก็ให้เก็บผักไปก่อน ตัดเสร็จแล้วก็เก็บกิ่งไม้ แต่หญ้ายังไม่กวาดค่ะ เดี๋ยวค่อยกวาดทีหลัง ต้องเก็บมะนาวให้ลูกค้าก่อน ระหว่างเก็บมะนาวเจอลูกหม่อนสุกเยอะมากเลยค่ะ กินเพลินแทบลืมมะนาวไปเลย พอได้มะนาวแล้วก็เอาไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็ปอกเปลือก เราปอกเพื่อเวลาที่เราคั้นน้ำมันจะได้ไม่ขมค่ะ แล้วเก็บไว้ได้นานหลายเดือนเลยนะคะ ปอกเสร็จแล้วก็มาผ่า แล้วก็เตรียมคั้นน้ำค่ะ ได้แล้วค่ะน้ำมะนาวของลูกค้า เดี๋ยวเราแบ่งมาทำน้ำผึ้งมะนาวไว้กินดีกว่าตอนนี้อากาศร้อนมาก เติมน้ำร้อนลงไป คนให้น้ำผึ้งละลาย ใส่น้ำมะนาว เสร็จแล้วก็ใส่น้ำแข็งค่ะ คนให้เข้ากัน ลองทำดูนะคะ ชื่นใจคลายเหนื่อยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอให้โชคดีร่ำรวยและสุขภาพดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ